ห้าสิบสี่ ปีวันชาวไร่เกษตร นายกชาวไร่ ดันราคาอ้อย ตันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน กำหนดวันเปิดหีบอ้อย ธันวาคมปี หกหก นี้ เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับ จากการประชุมที่ผ่านมานะครับ ทางสมาคมกลุ่มอาชีพเกษตรกรจังหวัดชลบุรี ตำบลหนองซาก อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ ทางด้านนายกจูนนะครับ นายกสมาคมกลุ่มอาชีพการเกษตรนะครับ ของจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยสสเป้านะครับ สสชลบุรีเขตสี่นะครับ พรรครวมไทยสร้างชาติ ในฐานะเกษตรกรนะครับ ที่ปลูกอ้อยในพื้นที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี จำนวนกว่า แปดพัน ตันต่อปีนะครับ พร้อมเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับ ซึ่งเป็นสมาชิกสมาคม และเป็นหัวหน้านะครับ โควต้าโรงงานหีบอ้อยนะครับ กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ราย จากทั้งหมดนี้นะครับ มีจำนวนทั้งสิ้นนะครับ กว่า สี่ร้อย รายนั่นเองครับ ซึ่งได้เข้าร่วมประชุมนะครับ เพื่อรับทราบข่าวสาร ความคืบหน้าของสมาคมนะครับ เกี่ยวกับวันกำหนดการเปิดหีบอ้อย ในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด นะครับ ในเรื่องของเงื่อนไขนะครับ การบรรทุกอ้อย เพื่อไปส่งโรงงานหีบอ้อยนะครับ เรื่องการติดตามนะครับ เงินค่าตัดอ้อยสด ในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก นะครับ ที่ทางรัฐบาลนะครับ ยังคงค้างค่าชำระอยู่นั่นเองครับในส่วนของค่าตัดอ้อยสดนะครับ กับเกษตรกร การผลักดันนะครับ ให้ราคาอ้อยสดของเกษตรกรชาวไร่อ้อย ในฤดูการผลิตนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งคาดว่านะครับ ในส่วนของราคาอ้อยสด จะอยู่ระหว่างนะครับ ตันละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท จนถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนั่นเองครับ ทางด้านนายกจูนได้กล่าวว่านะครับ ที่ผ่านมานะครับ สมาคมกลุ่มอาชีพเกษตรกรชลบุรีนะครับ ไม่ได้มีการเก็บเงินค่าบำรุงสถาบันชาวไร่อ้อย กับเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับ ที่เป็นสมาชิกหรือชมรม โดยค่าใช้จ่ายนะครับ ในการดำเนินงานนั้นนะครับ เป็นของตระกูลสิงโตทองนะครับ ได้เป็นผู้ใช้เงินส่วนนี้นะครับ ที่ใช้ในการดำเนินการกิจกรรมในสมาคมต่างๆนั่นเองครับและในปีนี้นะครับ ได้ใช้เงินส่วนตัวนะครับ จัดเลี้ยงโต๊ะจีนจำนวน สี่สิบห้า โต๊ะนะครับ ให้กับเกษตรกรชาวไร่อ้อย ที่มาร่วมงานในวันนี้นั่นเองครับ และยังได้แจกนะครับ ข้าวสารน้ำตาลทรายนะครับ ให้กับทางพี่น้องเกษตรกรทุกคนนะครับ ที่มาร่วมงานครบรอบนะครับ ห้าสิบสี่ ปีวันชาวไร่อ้อยชลบุรีนั่นเองครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ